สวัสดีครับน้องๆสำหรับใครที่รอนะครับในรุ่นเทรนเนอร์นะครับทั้ง 4 รุ่นนะครับ มี 2 ขามินิ 2 ขาใหญ่ 3 ขามินิ 3 ขาใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเทรนเนอร์หมายความว่ารุ่นฝึกหัดนะครับ เข้าไปดูร้านใน Lazada หรือ Shopee แล้วก็ทักมาในเพจนะครับ ก็ดีของหมดนะครับ วันนี้รีวิวให้แล้วนะครับ หลังฝนตกเลยนะครับ ติดฝนมาหลายวันทำไมต้องรีวิวนะครับ อยากให้เชื่อมั่นในคุณภาพสินค้าแต่ละตัวนะครับ จะมีลายเฉพาะตัวที่สลัดสีมั่วๆนะครับ ถ้าเทียบกันเนี่ยด้านหน้าจะไม่เหมือนกันเลย และก็ด้านหลังแต่ละตัวแต่ละลายก็จะมีเลขเฉพาะตัวด้วยนะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็น G384 นะครับ ก็จะทดสอบเลยล่าช้านิดนึงนะครับ เน้นคุณภาพนะครับ พี่ปุ๊จะเน้นคุณภาพใส่ใจทุกตัวนะครับเนี่ยวันนี้ 40 ตัวก็รีวิวทั้งหมด 40 กว่าตัวนะครับ 40 คลิปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวก็จะลงใน Lazada Shopee นะครับ แล้วก็หน้าเพจทักได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ กันมาตลอดเลยมานะครับ ปุ๊บูมเมอแรงขอบคุณครับ